ผมไม่ได้เข้า map นี้มานานสำหรับ A Dusty Trip มีวงเล็บใหญ่เขียนว่า glass ก็คือผืนหญ้าอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าเปลี่ยน feel เปลี่ยน feel จากทะเลทรายมาเป็นผืนป่า เอ้ย มันจะเป็นยังไงป่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะฮะ ก่อนจะรับชมในช่วงต่อไป ตอนนี้ช่องพี่ไพ่ป๊อกมีระบบ member และ Super Thanks แล้วนะครับ สามารถเลือกสนับสนุนได้อย่างตามใจชอบ ส่วนใครที่ไม่มีงบ สามารถกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันได้ ดูถึงตรงนี้แล้วเราเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยครับ โอ้โห ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน มีมีฮอแล้วเหรอวะเนี่ย What the hell มันต้องทำยังไงอะ Limited time มันคือยังไงฮะเนี่ย ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมบอกหน่อย อ่ะ อันนี้เป็น Daily Quest นะครับ อ่ะ ผมกดเคลมไปก่อน รับไปก่อนนะฮะ มีรถซุปเปอร์คาร์ <laughs> รถหืมอะไรวะเนี่ย โอ้ แล้วก็มี garage นะครับ มีในเรื่องของแต่งรถไหนผมขอดูซิ อันนี้ Stringer โอ้ รถตู้เหมือนเดิมนะฮะ รู้สึกว่าจะ custom ได้อย่างเงี้ยเหรอ แล้วอะไร Season Pass อ๋อ อันนี้คือ Season Pass นะครับ อ่ะเดี๋ยวกดเคลมไปก่อนเอา อันนี้คือ Storage อันนี้ไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ เก็บของเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอ้ my god มาได้มาเล่นนานมากๆ กูเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปดูซิ อ๋อ นี่ไง The Plant นี่ไง ธรรมชาติ อ่ะโอเค ธรรมชาติใช่ไหมอ่ะไปลุยกันฮะ ตื่นมาในบ้านที่เรียกได้ว่า โอ้โห ผมได้ยินเสียงนก รู้สึกสดชื่นกับธรรมชาติเหลือเกิน โอ้ my god เขียวชอุ่ม รู้สึกว่ามันเป็นการอัปเดตที่ดีงามนะฮะ แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะ <laughs> ก็จะต้องมาประกอบรถ <laughs> ก็ต้องมาประกอบรถเหมือนเดิม โอ้อ่ะโอเคมา คือหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปนะครับ แต่ที่ไม่เปลี่ยนไปก็คือการประกอบรถนี่แหละ สีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปราน ผมจะไม่ใช้รถตู้แล้วกันนะครับ ผมจะใช้รถเนี่ยแหละ ผมขี้เกียจประกอบรถตู้ เฮ้ย ตรงนู้นมันมีรถ อันนี้ด้วยนี่ว่า เดี๋ยวนะ ผมขอไปดูแป๊บ อ๋อ มันคือไอ้คันเมื่อกี้ที่เรา equip ใส่ไว้นี่ว่า โคตรเท่อันนี้เครื่องอะไรอ่ะ ขอดูแป๊บ อ่ะ วางเครื่องฮะ หม้อน้ำโอเคฮะ เติมน้ำมันฮะ ฝากระโปรงท้ายเอาไปด้วยอ่ะอ่ะเออ โอ้โห มันเท่จังวะปิดประตู เสียงรถเหมือนรถซีดานเลยวะ ไปแล้ว เจอกัน โอ้โห ไวมาก ไวมาก โอ้โห โคตรไว โอ้โหร้อยขออนุญาตดูแป๊บร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ my god เร็วโคตรโคตรโวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรฮะ ท้องฟ้าสีชมพู ท้องฟ้าอ้าเบรกเบรกเบรกความอีกแล้ว ชีวิตกู เอ้ย ฟ้าผ่าเหรอ อะไรอะพายุเหรอ เฮ้ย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 แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะตรงนี้ อ๋อ ไม่ใช่ฟ้าผ่า อุกกาบาต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตรงนู้นคือบัฟ มันคือตัวอะไร โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยโอ้โห ตัวเบ้อเร่อตัวเบ้อเร่อตัวเบ้อเร่อเอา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 เออ <laughs> อยู่ไม่ทันถึงไหนเลยกูตายซะแล้วเดี๋ยวรอบนี้ผมเอารถซีดานไปดีกว่าว่ะผมรู้สึกว่ารถคันเมื่อกี้มันมันไวไปว่ะรอบนี้เดี๋ยวเราเอารถซีดานไปนี่แหละไม่มีอะไรสู้รถซีดานคำคือบุโรทั่งเราได้แล้วซึ่งรอบนี้นะครับผมจะใช้สูตรนี้แล้วกันนะครับกับการที่เราจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะฮะก็คือการที่เราจะขึ้นไปนั่งนะครับเบรกมือลงจับถังน้ำมันแล้วเราก็ขึ้นรถฮะ <laughs> ซึ่งมันเป็นสูตรที่น้องๆเขาบอกว่าพี่ครับพี่ต้องลองทำอย่างนี้นะมันสามารถจะช่วยพี่ประหยัดน้ำมันได้แล้วทำให้รถพี่นั้นวิ่งโคตรเร็วมันจะเร็วสักแค่ไหนทริคที่น้องๆบอกมาแปดสิบแล้วแปดสิบแล้วโอ้ร้อยแล้วร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่ขอเบรกก่อนขอเบรกก่อนไอ้ตรงนี้มีบ้านมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นอัปเดตใหม่นะครับ โอ้โหโอ้โหอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉันจะแค่ฉันแค่ขอของเองขอหน่อยดิ ห้องใต้หลังคาได้ปะวะอ่านี่ไงอันนี้เป็นอะไรอ่ะเครื่องเกมเหรอปืนนี่ไง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เออตุยไปซะผมเปิดกระเป๋าก่อนอ่ะผมเปิดกระเป๋าเอา item ปุ๊บอ่านี่ไงอ่ะนี่ใช่ไหมเรามีปืนแล้วเราก็เก็บกระเป๋าอ่ารู้สึกว่าการเก็บ item นี้มันจะเป็นแค่บางชิ้นนะเท่าที่ผม test มาเนี่ยเท่าที่ผมอ่านอัปเดตมาเขาบอกว่าสามารถเอาไอ้ไอ้พวกเนี้ยไปขายได้ใช่ไหมแล้วเราจะจับมันยังไงฮะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันซึ่งปืนเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมจะไม่เอาไว้ในกระเป๋านะฮะผมจะเอาปืนมาจะ attach มันไว้แถวๆนี้นะครับเวลามีเหตุฉุกเฉินอันใดเราจะได้ เรียกใช้บริการอู้อย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่าคว่ำนะขอร้องขอร้องอย่าคว่ำรุ่นนี้หาอะไรไม่ได้แล้วนะ รถรุ่นนี้หาอะไรไม่ได้แล้วนะเว้ยมันมันมีมันมีเต็นท์อะนั้นผมแวะแวะก่อนแล้วกันเผื่ออาจจะมีน้ำมันอะไรพวกนี้ ดึงไอ้นี้ก่อน อ้าวเฮ้ยปืนผมหายจะ attach มันไว้แถวๆนี้นะครับเวลามีเหตุฉุกเฉินอันใดเราจะได้ เรียกใช้บริการปืนหายเวรละไปแล้วไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะรู้สึกตัวมันใหญ่มากเรายังไม่เติมน้ำมันนะฮะเราจะใช้เดินทางอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันจนกว่ามันจะจนกว่ามันมันจะต้องใช้น้ำมันนะฮะเหมือนทางซ้ายจะมีบ้านนะครับตรงนี้โอ้เบรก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 ผมผมวนไปชนได้ไหม โอ้ โอ้ my god ชนชนแล้วชนแล้วแล้วกูคว่ำเรียบร้อยโอ้อะไรวะเนี่ยมีแสงสีม่วงด้วยอ่ะมันคือแสงอะไรอ่ะผมขอเข้าไปดูแป๊บอ๋อ อารมณ์เหมือนไฟ feel เหมือนไฟหวออะไรอย่างงี้เอออ่าไดนาไมต์ครับอันนี้ก็จะเป็นถัง water อ๋อถังน้ำอันนี้น่าจะเป็นถังน้ำมันอ๋อรู้สึกว่าเหมือนเขาจะแยกในส่วนของน้ำกับแกลลอนน้ำมันแล้วนะครับโอ้เจ๋งว่าดีดีดีอันนี้น่าจะเป็นอันนี้เครื่องอะไรวะเนี่ยใช่เหรอเฮ้ยผมเจอเครื่อง วี แปด มันเจอง่ายขนาดนี้เลยเหรอตอนผมเล่นแรกๆนี่แทบจะไม่เจอเลยนะอันนี้ เฮ้ยอะไรอะ โอ้ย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 ผมโดนอะไรอะเฮ้ยนี่ผมโดนสารเคมีเหรอเฮ้ยใครมีคำตอบบอกผมหน่อยนะมันคืออะไรวะไม่ได้เล่นนานนี่คือไฟเหรอหืมโคตรสว่าง เชี่ยสว่างชิบหายเดี๋ยวนะผมออกไปข้างนอกแป๊บนึงเชี่ยโคตรสว่างสว่างชิบหายกลางคืนก็กลางคืนเนี่ยผีก็ผีเหอะเจอแสงขนาดนี้ไปตามึงต้องบอดมึงแหละเอาจริงน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับแล้วนี่ตัวผมก็มีอะไรไม่ดูด้วยฟองเขียวๆคืออะไรวะเนี่ยแล้วผมจะจะพลิกรถยังไงวะเนี่ยเอาวางก่อนละโอ้ลมรำคาญมากเลยแล้วผมจะพลิกรถยังไงอะใส่เราต้องสละชีพแล้วฮะ <laughs> หรือว่าเราเราต้องสละชีพแล้วแหละอะ ตัว <laughs> ตัวเขียวอะไรวะเนี่ยมันคือสารเคมีเหรอ โอ้โหตัวเขียวปัดเลย <laughs> นึกว่าเดอะฮักอะไรวะ You die too what เอาก็ต้องก็ต้องเออเขียว <laughs> เขียวเลย โอ้ my god โอเคฮะ ก็จบกันไปเลยครับสำหรับแมป A Dusty Trip นะครับ ซึ่งผมกลับมารอบนี้โหมีอัปเดตจนแบบจำไม่ได้เลยอะแบบอัปเดตเร็วด้วยแล้วก็มีอะไรหลากหลายขึ้นเยอะเลยนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ไพ่ป๊อกต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายมาเจอกันครับ